รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กะตะกรุ๊ปรีสอร์ทบิยอนรีสอร์ทบายกะตะกรุ๊ปเวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย โรงแรมกะตะธานีภูเก็ตบีชรีสอร์ทโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา ผู้เรียนรู้มีความสุขสนุกกับการเรียนรู้ ต้นยาซอยเก้า มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม ซุกี้ตีน้อย อร่อยไม่อั้น เที่ยงวันยันเช้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองฉาง นะครับจังหวัดอุทัยธานีท่านผู้ชมครับสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ผมกำลังจะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า สิ่งที่มีอยู่เดิมและถูกการพัฒนามันมีอยู่จริง ผมมาถ่ายทำที่จังหวัดอุทัยธานีบ่อยนะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดของผมเองผมเกิดและโตที่นี่เพราะฉะนั้นตั้งแต่เล็กจนโตนั้นผมได้เห็นได้ สัมผัสสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เล็กแต่เรารู้ว่าวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างด้วยความร่วมไม้ร่วมมือได้ถูกการพัฒนาวันนี้นะครับเป็นที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือเป็นขบวนแห่นาคนะครับ นี่นะครับด้วยความที่อุทัยธานีนั้นแต่ละฝักแต่ละฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายราชการท้องถิ่นท้องที่หรือประชาชน มีความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากงานบวชธรรมดาวันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผู้คนจะต้องมาที่นี่ เพียงแต่ว่าขณะนี้ขบวนแห่นาคสิ่งนี้เว้นมาสองปีครับด้วยสถานการณ์โควิดและปีนี้หลังจากว่างเว้นมา สองถึงสาม ปีเป็นปีแรกแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์นัก นะครับทุกอย่างยังมีการเว้นระยะทุกอย่างยังมีการป้องกันนะครับ
พี่น้องประชาชนมาแล้วก็จะอุ่นใจนะ ขบวนทุกคนนะจะต้อง ทำ เอ ที เค ถึงจะเข้าร่วมขบวนได้นะและทางเทศบาลทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่า ก็จะร่วมมือกัน เพื่อที่จะให้ความปลอดภัยต่อพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวไม่ต้องพะวงเรื่อง ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับมาเที่ยวนะครับงานบุญเดือนสามวัดหนองกุงชาติจังหวัดอุทัยธานี
วันนี้ขบวนแห่นาคแห่งนี้ด้วยกุศโลบายด้วยแนวคิด ด้วยวิธีการนะครับ เพื่อเป็นการสร้างมีส่วนร่วมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งในอนาคตผมเชื่อเหลือเกินว่า จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยว แต่นี่คือประเพณีหนึ่งของการบวชนาค แต่วันนี้สิ่งนี้ นะครับ ทางท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านได้มีกุศโลบายร่วมกับท้องถิ่นท้องที่นะครับ ได้มีการประชุมหารือร่วมมือกันว่าเราจะทำประเพณีธรรมดาแบบนี้อย่างไรที่ให้เกิดกิจกรรมสำคัญเพื่อพัฒนาไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยวเป็นหมายหมุดหนึ่งนะครับของจังหวัดอุทัยธานี ที่อุทัยธานีนั้นจะมีงานสำคัญคืองานบุญเดือนสามที่วัดหนองขุนชาติจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ดังนั้นจึงเอางานบวชเข้ามาบรรจุในช่วงของงานประจำปีสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการร้อยเรียงเรื่องราวนะครับร้อยเรียง นะครับประเพณีที่เกิดขึ้นจริงมาหล่อหลวมทำมา มาเป็นขบวนที่สวยงามและสอดแทรกศิลปะองค์ความรู้ภูมิปัญญาท่านจะเห็นว่าการประดับประดาต่างๆนะครับ ใช้วัตถุดิบหรือวัสดุที่เป็นมาจากธรรมชาติท้องถิ่นใบตองดอกไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับเมล็ดข้าวงาทุกอย่างเหล่านี้ นะครับได้สรรสร้างเป็นงานศิลปะ ท่านผู้ชมติดตามรายการนี้เป็นตอนพิเศษจริงๆครับ
ขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณีงานบุญเดือนสามสืบสานประเพณีวิถีชาวอุทัย นอกจากการจัดงานประเพณีในวันนี้แล้วการจัดงานในวันนี้จะทำให้ ผู้คน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักจังหวัดอุทัยธานีมากยิ่งขึ้น ผมขอร่วมกับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เปิดงาน ประกวดขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณีงานบุญเดือนสามสืบสานประเพณีวิถีชาวอุทัยณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผม
ดังๆเลยนะคะ ว้าว
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค ห้าจี แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางรางเพื่อเตรียมคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับคนไทย สถานีกลางบางซื่อรถไฟชานเมืองสายสีแดงโครงการรถไฟทางคู่และทางสายใหม่ โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เราเตรียมทุกความพร้อมเพื่อให้คนไทยทุกคนได้รับบริการระบบขนส่งทางรางที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทย
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่นช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่ารักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณพร้อมทะยานในทุกสภาพถนนและทนทานทุกสภาวะการใช้งานน้ำมันเครื่องเวลลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีผมจะมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าสิ่งที่เป็นประเพณีเป็นวิถีชีวิตเป็นความเชื่อความศรัทธานั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้พัฒนาให้เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว มีการนำความเชื่อความศรัทธาศิลปะองค์ความรู้วิถีชาวบ้านวัตถุดิบต่างๆนะครับมาประดิษฐ์ประดอยสรรสร้าง เพื่อให้ท่านผู้ชมหรือคนทั้งทั่วประเทศนี้ได้เห็นว่าสิ่งที่มีอยู่เดิมนั้นเราสามารถที่จะพัฒนามาให้ก่อเกิดรายได้นะครับวันนี้สิ่งหนึ่งสำหรับผู้คนก็คือไลฟ์สไตล์คือการท่องเที่ยวนะครับ ในหนึ่งขบวนของงานแห่นาคครั้งนี้คือประเพณีสำคัญที่สุดด้วยความเชื่อความศรัทธาสิ่งที่สอดแทรกลงไปอย่างนี้ในสิ่งต่างๆเหล่านี้คือศิลปะนะครับการประดิษฐ์ประดอยการตกแต่งรถต่างๆประเพณีการได้ลำการได้มีความสุขวิถีชีวิตเป็นความที่ไม่แปลกแยกเข้าใจง่ายและทุกคนมีความสุขและสิ่งสำคัญที่สุดครับคือการมีส่วนร่วมความรักความสามัคคี จนกลายเป็นวันนี้ประเพณีการบวชนาคหมู่ที่วัดหนองคูชาตินั้นเป็นสิ่งสำคัญเป็นหมายหมุดสำคัญครับติดตามผมไปครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี่คือการมีส่วนร่วมของของชาวบ้านนะครับท้องถิ่นท้องที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่คือเป็นประเพณีบวชที่เราจะเห็นอยู่ประจำในแง่ของครอบครัวแต่ที่นี่ขณะนี้เราเอามารวมกันเพื่อที่จะร้อยเรียงให้เกิดความสวยงามนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นอกจากสร้างเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ก็ยังทำให้ลูกหลานเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับ เป็นการบอกโดยไม่ได้บอกเป็นการสอนแต่ไม่ได้สอน ให้เด็กเยาวชนได้มีส่วนร่วมท้องถิ่นท้องที่ท่านผู้ชมนะครับสิ่งที่สรรสร้างนี่คือวิถีชีวิต ของชาวอุทัยธานี ท่านผู้ชมครับท่านจะเห็นการแต่งกายของน้องๆเขา มันบ่งบอกว่าที่จังหวัดอุทัยธานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอหนองฉางนะครับมีชาวมอญอยู่มากท่านผู้ชมครับ เด็กรุ่นหลังครับเยาวชนแต่งชุดมอญสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ เขาจะรู้เขาจะสำนึก อันนี้เป็นการสอดแทรกองค์ความรู้ให้ความสำคัญกับบรรพบุรุษ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่จะร้อยเรียงความเชื่อความศรัทธาไงครับ ที่ความสวยงามของขบวนรถนะครับประดับประดาด้วย นะครับเห็นไหมครับว่าวัตถุดิบต่างๆนั้นเป็นวิธีวัตถุดิบ ชาวบ้านนะครับใบตองเห็นไหมครับสื่อสารและงานศิลปะที่แทรกลงไปท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับอาจจะไม่ดูเลิศหรูแต่นี่แหละครับคือการสร้างมีส่วนร่วม การที่เอาประเพณีวิถีชีวิตนะครับเข้ามาพัฒนานะครับเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยว เมื่อคืนจำได้ไหมผมไปดูเบื้องหลังนี่ครับตำบลเขาบางแกรก วันนี้สิ่งสำคัญนะครับเป็นการเป็นการประชันกันระหว่าง ตำบลเขาบางแกรกกับตำบลหนองฉางนะครับเทศบาลหนองฉางนะครับซึ่งเขาผัดกันแพ้กันชนะ มันเป็นการสร้างสีสันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะครับเพื่อให้เกิดการกระตือรือร้น รางวัล ชนะแพ้ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับแต่เป็นกุศโลบายหนึ่งในการกระตุ้นนะครับท่านผู้ชมดูนะครับสวยงามมากท่านผู้ชมครับเขาตั้งใจทำมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูคร่าวๆ ท่านผู้ชมนะครับจะเห็นเครื่องแต่งกาย สวยงามมากนะครับ ที่นี่ที่ วัดหนองขุนชาตินะครับท่านจะเห็นว่าการแต่งกายต่างๆหรือการแสดงต่างๆนั้นจะเน้นภาคกลางนะครับนะครับก็จะเห็นถึง ความสนุกเห็นถึงขบวนแห่นาคท่านผู้ชมไปดูไอ้ขบวนแห่นาคที่เขาเรียกว่าแตรวงเห็นไหมครับที่นี่ก็มีการจำลองและมีการแสดงเพราะฉะนั้นในขบวนการแห่นาค นะครับซึ่งมีการพัฒนาจาก บ้านเดียวองค์เดียวหรือสององค์นะครับมารวมกันเป็น ห้าสิบหรือร้อยองค์นะครับแล้วไม่ต้องลงไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยทางวัดหนองขุนชาตินะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับท่านได้กรุณาให้มารวมบวชกันแล้วก็มีการแห่ขบวนพร้อมกันแล้วนำเอาสิ่งที่แห่ขบวนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการแรงดึงดูดเพื่อการท่องเที่ยวร่วมมือกับท้องถิ่นหน่วยงานราชการจังหวัด
งานบุญเดือนสามเนี่ยนะเป็นการฟื้นฟูประเพณีให้พี่น้อง ลูกหลานของเรานะได้รู้จัก ภูมิปัญญาชาวบ้านรู้จักประวัติความเป็นมา ของจังหวัดอุทัยธานี นะแล้วก็ยังมีการ แสดงต่างๆของโรงเรียนนะของโรงเรียนนะเป็นการแสดงของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมาร่วมกัน ฉะนั้นงานบุญเดือนสามก็ถือว่า เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่ นะแล้วก็เป็นงานประจำปีของจังหวัดอุทัยธานีนะ
ในกระบวนต่างๆเหล่านี้จะมีเรื่องราวทุกอย่างในวิถีชีวิตประเพณีศิลปะต่างๆของความเป็นท้องถิ่นของความเป็น เป็นชาติเรานะครับว่านี่คือความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันมันบ่งบอกหรือแสดงออกในศิลปะประเพณีวิถีชีวิตต่างๆท่านผู้ชมติดตามนะครับดูนะครับ สวยงามมากครับ
วันนี้เราก็มีการจัดวัฒนธรรมในเรื่องของประเพณีเดือนบุญเดือนสามซึ่งก็จัดมาช้านานแล้วทราบว่าจัดมาตั้งแต่มีการตั้ง เมืองหนองฉางนะครับแล้วก็สืบทอดกันมาผมเชื่อว่าวัฒนธรรมประเพณีต่างๆสิ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในของอุทัยธานีก็เป็นสิ่งดึงดูดนะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับที่สนใจก็เชิญชวนมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีกันด้วยนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปีกรุงรัตนโกสินทร์ในรูปแบบเสมือนจริง วิธีการเข้าเที่ยวชมงาน ท่านสามารถเลือกเข้าชมโดยกดเข้าลิงก์ใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code จากนั้นระบบจะนำท่านเข้าสู่การเที่ยวชม งานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบเก้า ปีกรุงรัตนโกสินทร์เสมือนจริง มาเที่ยวชมกันเยอะๆนะครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่นช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่ารักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณพร้อมทะยานในทุกสภาพถนนและทนทานทุกสภาวะการใช้งานน้ำมันเครื่องเวนลอย โฟร์ Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย
มามองเห็นความสำคัญของเรื่องของการ จัดงานบวชพร้อมกันเนี่ยเรียกว่าบวชนาคหมู่เนี่ย เป็นการประหยัดวันเป็นการประหยัดเวลาเป็นการประหยัดทุนทรัพย์ จึงประชุมตกลงกันให้มีการ จัดบวชนาคหมู่ในงานประจำปีเรียกว่างานบุญเดือนสามเนี่ยทุกปี เป็นการ ที่นำคนเข้าวัดนะ นำคนเข้าวัดเพื่อเพื่อ มาฝึกฝนพัฒนาตนเองนะ การบวชเนี่ย เป็นการ บวชเรียนนะบวชเรียนบวชเพื่อเรียน หรือว่าบวชเพื่อศึกษา กลับไปเป็นคนดีเป็นคนมีความรู้นะเป็นคน มีความสามารถ เพราะว่าได้ฝึกฝนได้พัฒนาตนเองมาได้เรียนหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนาได้เรียนถึงเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ผู้ชาย ก็ได้ชื่อว่าต่อไปก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ที่จะเป็นหลักของครอบครัวเนี่ย คนที่เป็นหลักของครอบครัวนี่ต้องมีหลักธรรมประจำใจ นะที่จะนำพาครอบครัวไป สู่ความสุขและความเจริญข้างหน้า นะคราวนี้ถ้าได้มาฝึกฝนอบรมพัฒนาทางด้านจิตใจให้เป็นคนที่มีหลักธรรม ประจำใจแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นหลักของครอบครัวได้ ดำเนินชีวิตไปตาม ทำนองครองธรรม ตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะ มี ธรรมะเป็นเครื่องนำทางชีวิตนำทางครอบครัวก็จะพาครอบครัวให้ไปสู่ความสุขและความเจริญ ขอเจริญพร ขอเชิญชวนขอแนะนำว่า ในการบวชนาคหมู่เนี่ย มีการจัดบวชนาคหมู่กันหลายแห่ง หลายวัดนะฮะโดยเฉพาะวัดหนองชาติเนี่ยเมื่อมีงานประจำปี งานเพ็ญเดือนสามเนี่ยจะตรงกับประมาณ ปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีจัดงานบวชนาคหมู่ทุกปี ก็เชิญมา ร่วมในการ บวชนาคหมู่ เมื่อศึกษาลาเพศออกไปแล้วก็สามารถที่จะ ไปเป็นคนดีหรือว่าไป ทำกิจการงานอะไรต่างๆที่ดีหลังจากที่ได้มีเวลามาพักคิดมาพักหยุดพิจารณาอะไรต่างๆ ให้มีเวลาให้ให้ ได้ดีขึ้นอะไรนะมีโอกาสได้ดีขึ้นต่อไปในโอกาสข้างหน้านะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการร้อยเรียงเรื่องราวนะครับร้อยเรียงเรื่องศิลปะประเพณีวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นจริงวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นจริง นะครับประเพณีที่เกิดขึ้นจริงมาหล่อหลวมทำมา มาเป็นขบวนที่สวยงามและสอดแทรกศิลปะองค์ความรู้ภูมิปัญญา อย่างที่ผมบอกไงครับว่าเรามีต้นทุนที่มีอยู่เดิมนะครับ ศิลปะประเพณีวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อมและสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือจิตใจเพื่อการกุศลทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ร้อยเรียงกันมาเป็น กิจกรรมปัจจุบันคือเพื่อการท่องเที่ยว สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่สำเร็จได้เลยถ้าหากว่าทุกคนไม่ร่วมไม้ร่วมมือ และที่นี่ จะเป็นหนึ่งใน New Destination ในวันข้างหน้าเพื่อการท่องเที่ยวนี่คือรายการวัฒนธรรมสร้างชาติต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ท่านเห็นนะครับจะเป็นพลังสำคัญ ในการสร้างชาติสร้างรายได้สร้างการท่องเที่ยว